ข้อแปดก็จริงครับ มันจะมีผลลัพธ์เท่าไหร่จริงๆน้องคิดสองข้างนะแต่พี่คิดข้างเดียว จริงมีผลลัพธ์เท่ากับ B B คือสอง คูณด้วย A A คือแปด นะ อ่าแล้วลบด้วย B B คือสองคูณด้วย C แค่ ลบสี่ ทำความเข้าใจ เก่งมากแม่น้ำนาย สองแปดสิบหกถูกต้องครับแม่น้ำนาย สองเป็นจำนวนเต็มบวกลบสี่เป็นจำนวนเต็มลบคูณกันและได้จำนวนเต็มลบสองคูณสี่ได้ แปดถูกไหมก็กลายเป็นลบแปด ตัวนึงเป็นบวกตัวเป็นลบอ่ะเพิ่ม กลายเป็นอะไรสิบหกลบกับลบแปด การลบคือการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ จำนวนตรงข้ามของลบแปดคือแปด สิบหกบวกแปดคือยี่สิบสี่เก่งมาก ต่อไปจะเป็นข้อเก้า จริง มีผลลัพธ์เท่ากับ จริงมีผลลัพธ์เท่ากับ จริงมีผลลัพธ์เท่ากับ อ่า วงเล็บนะครับ b บวก c แล้วหารด้วย a วงเล็บเปิด b คือสองบวกด้วย c แค่ คือลบสี่ ได้เท่าไหร่แล้วหารด้วย a ก็คือแปด น้องๆครับ สอง บวกด้วยลบสี่เป็นบวกแค่สองเป็นลบตั้งสี่ บวกไปแล้วก็ยังคงติดลบ นะครับแล้วสี่เนี่ยเขามากกว่าเขามากกว่าสองอยู่สอง นี่ ก็เป็นลบสองส่วนสี่ ลบหารด้วยบวกได้ลบสองหารด้วยสี่ได้แค่ ศูนย์จุดห้า สองตั้งแล้วส่วนด้วยสี่หรือสองตั้งแล้วหารด้วยสี่ได้แค่ครึ่งเดียวไม่ถึงหนึ่ง ศูนย์จุดห้า อ๋ออันนี้ต้องเป็นแปดโทษทีพี่ผิดเอง ตรงนี้ต้องเป็นถูกต้อง ศูนย์จุดสองห้า คิดโดยการเอาสองตั้งหารด้วยแปดนะครับ ศูนย์ใส่จุดเพิ่มศูนย์ แปด สอง สิบหก แต่กี้พี่ลอกผิดนะครับแปด ห้า สี่สิบคำตอบคือ ศูนย์จุดสองห้า เป็นลบนะครับลบ ศูนย์จุดสองห้า ต่อไปข้อที่สิบ ข้อสิบพร้อม B ลบด้วย C ก่อนแล้วหารด้วย A นะครับ จริง จริง มีผลลัพธ์เท่ากับ มีผลลัพธ์ เท่ากับ น้องครับ B boy B boy คือสองลบด้วย C cat สองลบด้วย C cat C cat คือลบสี่ นี่คือ B ลบสี่นะครับ B ลบสี่ B คือสอง C คือลบสี่ นี่คือ B ลบสี่นะครับ ได้เท่าไหร่แล้วเอาไปหารด้วย A A คืออะไรน้อง A คือแปด ก็จะเป็นสองลบกับลบสี่กลายเป็นสองบวกสี่ได้ครับ หกถูกไหมแล้วหารด้วยแปด มันก็ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเอาหกหารด้วยแปด เปิดหน้าที่เจ็ดสิบหก หน้าที่เจ็ดสิบหกข้อห้านะครับ ข้อ หนึ่งย่อยนะครับ โจทย์ข้อใหญ่บอกว่า A เท่ากับลบหนึ่ง B เท่ากับสอง C เท่ากับหนึ่ง น้องๆครับ A บวก B ลบด้วย C A บวก B ลบด้วย C นะครับขั้นแรกก็คือการแทนค่าก่อนใครเสร็จแล้วทำล่วงหน้าต่อนะครับ พรุ่งนี้จะเริ่มขึ้นออกพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะครับ จะเรียนวันจันทร์นะครับอีกทีหนึ่ง A คือลบหนึ่งบวก B boy คือสอง ลบ C cat คือหนึ่งนะครับ น้องๆครับ ลบหนึ่งไปบวกสอง ได้อะไรเนาะลบหนึ่งบวกสอง ติดลบแค่หนึ่งแต่เป็นบวกสองนะครับบวกกันแล้วจะเป็นบวกสองเนี่ยจะมากกว่าหนึ่งอยู่หนึ่งลบหนึ่งบวกสองจึงได้หนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาหนึ่งไปลบหนึ่งคำตอบข้อนี้คือศูนย์ เก่งมากครับ ต่อไปข้อที่สองครับโดดไปเลยนะ ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อสอง A ลบวงเล็บเปิด B บวก C ก็จะกลายเป็น A ก็คือลบหนึ่ง ลบด้วย B boy B boy สอง บวก C ก็คือหนึ่ง ทำความเข้าใจแล้ว ก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ไปลบด้วยสาม สองบวกหนึ่งได้สาม ลบหนึ่งไปลบสามบางคนตอบได้เลยว่าลบสี่บางคนจะต้องเปลี่ยนก่อน ตัวตั้งคือลบหนึ่ง การลบคือการบวก นะครับ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบจำนวนตรงข้ามของสามก็คือลบสาม คำตอบข้อนี้ตอบลบสี่ ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อที่สามนะครับต้องช้อปปิ้ง A คูณด้วย B บวก C โอ้โห ดิฉันน้องสุยจังเลยมีคนขับรถประจำตัวด้วย A คูณด้วย B บวก C โอ้โห น้องน้องสุยเนาะน้องสุยทำอะไรดึกดื่นนะครับเพิ่งตื่น ตอนคืนทำอะไรอ่ะ ตื่นนานแล้วแต่เพิ่งอาบน้ำ เปล่าเพิ่งตื่นเลยเหรออุ้ยทำไมทำไมนอนดึกมากเลยครับหรือว่านอนตั้งแต่หัวค่ำแต่เป็นคนนอนเยอะมาก ต้องนอนให้ครบสิบสองชั่วโมงใช่ไหม อ่า A นะครับลบหนึ่ง นะ A ลบหนึ่ง คูณด้วย B boy สองบวก C cat คือหนึ่งทำความเข้าใจน้อง น้องครับตรงนี้ก็จะออกมาเป็นลบหนึ่งคูณด้วยสาม ลบหนึ่งคูณด้วยสามได้เลยน้องลบสามทำความเข้าใจน้อง ลบหนึ่ง คูณด้วยสามได้ลบสาม ทำความเข้าใจ อ่าดูข้อสี่ข้อสี่ ข้อสี่นะครับ C ลบ A คูณ B น้องๆครับ C ก็คือหนึ่งนะครับลบด้วย A คูณ B A คือลบหนึ่ง คูณ B B คือสองก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งนะครับคูณด้วย B boy B boy คือสอง ก็จะเท่ากับหนึ่ง ลบด้วยลบหนึ่งคูณสองได้ลบสอง ทำความเข้าใจน้อง หนึ่งลบกับลบสองก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกสอง เนี่ยน้องการลบคือการบวกจำนวนตรงข้ามของลบสองก็คือสอง ทำความเข้าใจ ข้อนี้การบ้านใครตอบว่าสามเก่งมาก อ่าข้อห้าครับ A ลบ B ผู้ชายอ้วนแล้วจะดูน่ารัก เหมือนโดเรมอนเหมือนโดเรมอน อ้าวเตรียมตัวนะ อ่า A ลบ B นะ A คือลบหนึ่ง ลบด้วย B B คือสอง ต่อไปนะครับคูณด้วย B ก็คือสองบวก C ก็คือหนึ่ง ทำความเข้าใจเนาะลบหนึ่งไปลบสอง ตัวตั้งคือลบหนึ่งตัวลบคือสองนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวตั้งคือลบหนึ่งเหมือนเดิมแต่การลบเนี่ยคือการบวก จำนวนตรงข้ามของสองคือลบสอง โอเคนะครับเด็กกระบี่ เด็กโคนันพร้อมเด็กโคนัน สองบวกหนึ่งได้สาม ลบหนึ่งบวกลบสองครับเอาเร็วเดี๋ยวกลับบ้านดูเดอะสตาร์ต่อ ลบหนึ่งบวกลบสองได้ลบสาม พี่รุ่นเดอะสตาร์จะได้เดอะสตาร์หรือเปล่าเออไม่ใช่ อ้าวพร้อมลบสามคูณสามได้อะไร ลบสามคูณสามได้ลบเก้า อ่าโอเคเรียบร้อยครับ